ห้าสิ่งควรรู้นะคะก่อนทานยาคุมฉุกเฉินนะคะ มีหลายคนนะคะทานยาคุมฉุกเฉินกันแบบเยอะมากนะคะ วันนี้ตาลจะมาเอ่อเล่าให้ฟังก่อนว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันมีสิ่งที่ควรรู้ด้วยนะว่าเออมันปลอดภัยแค่ไหนนะคะ อย่างแรกเลยที่ควรรู้นะคะ เวลาที่ยากินยาคุมฉุกเฉินแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดประจำเดือนเลื่อนได้นะคะ บางทีกินอยู่ใกล้ช่วงกับที่ประจำเดือนใกล้จะมานะคะ อาจจะทำให้ประจำเดือนเลื่อนได้ก็จะทำให้ทุกคนตกใจได้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไม ประจำเดือนมาเลทนะคะ อันนี้ต้องควรรู้นะ อย่างที่สองนะคะ การกินยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆนะคะ มากกว่าสองครั้งต่อเดือน ก็คือต่อกล่องอะค่ะ มากกว่าสองกล่องต่อเดือนนะคะ โอกาสเสี่ยงเกิดการท้องนอกมดลูกได้นะคะ ซึ่งการท้องแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ ถ้าท้องนอกมดลูกนี่คือจะต้องไป แนะนำว่าต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อจัดการเนาะ เพื่อดูแลปัญหาเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ควรกินบ่อยนะ กินยาคุมฉุกเฉินท้องได้นะคะ ไม่ใช่ท้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย มีเพศสัมพันธ์กันแล้ว แล้วเพิ่งจะมากินยาคุมฉุกเฉิน ยิ่งทิ้งไว้นานนะคะ โอกาสตั้งครรภ์ยิ่งสูงนะคะ ยิ่งใช้เวลานานแบบสมมติ ยิ่งทิ้งไว้นานเป็นวัน สองวัน สามวันนะคะ โอกาสตั้งครรภ์ก็จะสูงขึ้น ห้าวัน หกวันนะคะ บางคนลืมไปเลยเกิน สามวันแล้วค่อยกิน ยิ่งโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาคุมฉุกเฉินไม่ได้คุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่าที่มีการศึกษามาก็ยังมีโอกาสตั้งครรภ์ได้อยู่นะเกินแปดสิบ เอ่อ เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็คือ เอ่อ บางทีเราทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ เราไม่รีบทาน หรือว่าบางคน เอ่อ จังหวะช่วงตกไข่พอดีหรือหลายๆอย่างนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้พยายามทานยาคุมแบบปกตินะคะ เพื่อคุมให้ถูกต้องนะคะ อย่างที่สี่นะคะ การทานยาคุมฉุกเฉินเนี่ย จะทำให้เกิดเลือดออกกระปริดกระปอยนะคะ เลือดออกกระปริดกระปอยก็คือบางทีอาจจะทำให้เกิดเลือดออกได้บ้างในเคสบางเคสนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจมันเกิดจากการทานยาคุมฉุกเฉินนะคะนะ ยาคุมฉุกเฉินนะคะ อย่างที่ห้าที่ควรรู้นะ ยาคุมฉุกเฉินมีสองรุ่นนะคะ มีรุ่นเม็ดเดียวกับรุ่นสองเม็ดนะคะ ซึ่งรุ่นเม็ดเดียวเนี่ยต่างกับรุ่นสองเม็ดคือตัวสองเม็ดตัวหนึ่งเม็ดอะคือตัวสองเม็ดมารวมกัน สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คืออาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ จริงๆที่เขามีสองเม็ดมาตั้งแต่แรกเนี่ย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องคลื่นไส้ เขาเลยแบ่งตัวยาเนี่ยค่ะ เหมือนแบ่งเป็นครึ่งนึงนะคะ ครึ่งนึงรีบกินทันทีนะคะ อีกเอ่อ อีกเม็ด ขอโทษค่ะ เม็ดแรก มันจะเป็นรุ่นสองเม็ดเนาะ เม็ดแรกให้กินทันทีนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์ ถ้าเกิดจำแบบจำเป็นนะคะ แล้วหลังจากนั้น สิบสอง ชั่วโมงซ้ำอีกหนึ่งเม็ด แต่รุ่นใหม่ก็คือรวมกันเป็นหนึ่งเม็ด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ถ้าใครไม่มีก็สามารถทานได้นะคะ สุดท้ายนี้แนะนำให้ปกให้ป้องกันอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อเอ่อลดการเสี่ยงการเกิดตั้งครรภ์นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ